สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับตอนนี้เขามาฮอดหน้างานแล้วครับพี่น้องครับ เออโรงเรียนบ้านเก่า โรงเรียนชุมชนบ้านเก่าครับ อำเภอ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ จังหวัด ชัยภูมิพี่น้องครับ เขามาฮอดหน้างานแล้วพี่น้องครับ อันนี้ยังบ่รู้ว่าเป็นงานอิหยังเพิ่นเนาะพี่น้องครับ แล้วทางพุ่นมีการจัดแสดงครับเป็นฟ้อน เอ่ออิหยังสักอย่างหนึ่งแหละพี่น้องครับ นี่นะครับ เมื่อคืนนี้น่าจะเป็น หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ เพิ่นทำการแสดงแล้วก็เก็บของไปแล้วครับมื้อนี้ครับ เป็นลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เมื่อผมมาฮอดก่อนหมู่หรือจังไดคือบ่เห็นหมู่ จักคนนะครับ นี่เพิ่นมาปูสาดทาแล้วพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ ออนซ้อนนี่แม่ครับคุณแม่ออนซ้อนคุณแม่เลยครับสุดยอดแฮง โอ้ สุดยอดครับสุดยอด เขาว่าหมอลำอยู่นี่ครับ หลังเวที หลังฮ้านอยู่นี่ครับพี่น้องครับ หลังฮ้าน พอเมื่อคืนมีหมอลำมาลงแล้วครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ อันนี้ก็จะเป็นคิวงานทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อแลงครับพี่น้องครับ เออทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมาจองสาดทานแล้ว สาธุขอบคุณสวัสดิ์เพิ่นเด้อพี่น้อง
เราเป็นการ รวมเอานางรำจาก ทั้งตำบลเลยนะครับ นางรำทั้งเมืองเก่าทั้ง บ้านกลางทั้งหมด
ทางพุ่นก็จะเป็น ลำถวายอย่างสักอย่างหนึ่งครับ
นะครับมารำถวาย หนองแต้ก็มีครับ
นะครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นมาจองสาดพี่น้องครับ สุดยอดอีหลี แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เห็นอั่น พี่น้องเฮาอยู่ หลังจากเมื่อคืนแสดงแล้วครับก็ ยิงยาวมาพี่เลยพี่น้องครับ วันนี้พื้นที่กว้างขวางครับเล่นอยู่ในโรงเรียน นะครับ ติดลิขสิทธิ์บ่น้อพี่น้องเพลงมื้อนี้บ่รู้คือกัน นี่ครับ
ดินแดนปลาสอนล้อนสะอ่อนสาวบานแต่
เอ้ยฮ้อน
งามแผ่แล่กิ่งไกล น้ำพ้มไหลพานสงกรานผู้กลุ่มเข่า
เออ
นมัสการพระเจ้าองค์ตู้ ลือพระไก่สิงหนาพระธาตุกุดจอน้ำบกบอกคือเกษตรสมบูรณ์
อ๋อครับพี่น้องครับ ไปสำรวจกันครับมันมีหยังแหน่พี่น้อง น้องเบียร์ก็พักผ่อนครับตอนนี้ นางเมื่อย นั่งเมื่อยครับนั่งเมื่อยก็เลยพักผ่อน ข้างหนังข้างๆนี่จะเป็นวัดพี่น้องครับเป็นวัด เออ มื้อนี้พื้นที่กว้าง กว้างขวางครับ เออโอ้ฮ้อน เออแม่นหยังน้อนี่เนาะหมอลำทางใดนี่ อยู่ในวัดนอนได้บ่น้อ ไปหาหม้องนอนเบิ่งพี่น้อง แต่เก่าก็ยังเห็นอั่น ทีมงานเรามาแต่เว็นมื้อนี้ก็ยังบ่เห็นผู้ใดมา เออย่างไปเรื่อยพี่น้อง มื้อนี้บ่ไกลแรงพี่น้องครับหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรครับ จากงานเมื่อคืน โอ้ยอย่าว่าเสียงดังเบิดมื้อเด้อ โอ้ร้านค้าหลายอยู่ ไปนอนไสน้อผู้ข้าเอ้ย อ๋อทีมงานสาวน้อยเรา ขอถ่ายคลิปก่อนหมู่ ให้ย่างหาหม้องนอนพี่น้องครับกล้องอาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้อง แอดมินทันได้ตื่นบ่ แอดมินยังบ่ตื่นบ่ โอ้ย
ดูแตกหมด
ฮะ
คนอย่างนั้นคนอย่างนั้นนอนเลย
อะไรนะ
ปุ๊บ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 หมดเลย จอดนอนไหนอ่ะด้านหลังก็มี
ได้เลยจะไปนอนข้างหลัง
นอนนอนไม่หลับ
เดินหาห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำเนี่ย ไปตอนตรงวัด
อ๋อ อันนี้งานอะไร
งานประจำปีนี่ไง
อ๋องานประจำปี
ที่ไหว้ครูนี่ไง ว่าไอ้อะไรนะ พระอาจารย์อะไรนั่นน่ะ
เอา เขาไปปูเสือรอแล้ว เอฟ ซี
แต่เมื่อคืนแล้ว
นะ
คืนเสียงวิหก
เออ เพิ่งเห็นเขารถ
มาวิธีเสียงวิหกยังเล่นอยู่เต้ยลาเลย
เอาเหรอ มาถึงพอดีเขาขี่รถออกไปพอดี นี่พี่น้องครับ
ไอ้ ตักข้าว
มีโรงทานด้วย
เออมีไปกินข้าว
เดี๋ยว ครับ มีหอดโรงทานพี่น้องโอ้ดีดี เดี๋ยวหน่อยไปหาหม่องพักผ่อนครับเสียบี้มาแล้วเสียบี้มาแล้ว นี่ครับโอ้คนหลายครับพี่น้องครับ งานประจำปีเพิ่นครับ เออ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ โรงเรียนชุมชนบ้านเก่าพี่น้องครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัด ชัยภูมิครับเออโอ้หลงว่าสิเว้าศรีสะเกษได้บ่ถึงหั่น เขียนมันว่าศรีสะเกษ อ๋อเสียบี้มาแล้วแก้วแก้ว นี่ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ติดตามกด subscribe ครับช่องบาสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ โอเคครับพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์ติดตาม subscribe เด้อครับพี่น้องครับไปแล้วพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับเต็มวงครับ อยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านเก่าครับ อำเภอ บาด โอ้ ไม่ได้เห็นมุมนี้โดนแล้วพี่น้องครับเอาพอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ